ร้องทำไม
สวัสดีครับ วันนี้ได้มาม่าปีศาจ
พริกปีศาจ
ดูซิมันจะเป็นปีศาจกับเขาไหม ชม เฮ้ยนี่มันลื่นเนี่ยไอ้ห่าเนี่ย น่ากินไหมล่ะผู้ชม มานี้อัดอยู่ เส้นยืดน่ากิน เขาบอกเผ็ดนักเผ็ดหนา ลองกินซิท่านผู้ชม ว่ามันอร่อยไหม
คำโตเลยค่ะ คำโตเลยค่ะ
คำคำใหญ่
คำโตโตคำโตโต ไม่กล้า กลัวเผ็ด
ไม่เผ็ด
ลองก่อนผู้ชม
ช่วยลูกด้วย
เขาบอกว่าเผ็ดมากพิษปีศาจลอง ไม่เชื่อ ลอง
ไม่กินสักที คำโตๆเลยค่ะ
ยังไม่เผ็ด
คำโตๆคำโต
มันนุ่ม น่ากินมากผู้ชม ยังหัวเราะก็จะ
เอาใหญ่ๆคำโตคำโต
กินน้ำก่อน
จ้าอยู่ตรงไหนคะ
คำโตโต
ได้แล้วอันนั้นหอม
คำโต
วันนั้นไอ้ไปเชียงใหม่พอดี
ๆกินให้มันไส้ระเบิดไปเลยท่านผู้ชม
ที่ใช่ไหมเซ็นทรัล
ลองยั่ว
มันบอกว่าตอนนี้อยู่เซ็นทรัลใครจะเอาอะไรพี่บอกเลยน้ำหอม
เป็นไงบ้างคะ
ๆนุ่มมากผู้ชม อร่อย
พี่เอาอันเดิม
ตอนนี้นะ
ไอ้ที่แบบไปฉีด
มันเริ่มแตกในปาก
เคยฉีดเลยมา
อะไรแตก
ความเผ็ด
ฉีดตอนหนูไปเที่ยวไปอะไรใช่ไหม
เริ่มมาผู้ชม ไม่เชื่อลอง
แต่ยังไม่เผ็ด
ไอ้ที่แป้งเข้าไปฉีดทุกวันบอกมึงไปซื้อเอง
ตอนนี้ในปากแตกตับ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  เสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันเริ่มไหลมานี่แล้วผู้ชม เริ่มไหลลงมาแล้ว กินน้ำก่อนร้อน
มีอย่างขวดเล็กด้วยนะ มีขนาดเล็กมันมีขวดรุ่นใหม่ขวดกลม
อืมเขาบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนา ผู้ชมมันก็ไม่ได้เผ็ดนะ เออ ถ้าคนชอบกินเผ็ดอ่ะ เฮ้อ
เดียวสิพี่ไม่เอาพี่เลย
ซื้อกินจริงๆ บอกเลย confirm ถ้าคนชอบกินเผ็ด กิน ถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ด อย่ากระแดะไปแดก ผู้ชม จริงๆ bye bye วันนี้แค่นี้ขออนุญาตไปกินก่อน ถึงนี่เลยตอนเนี้ย ผู้ชม ไปแล้ว bye bye สวัสดีครับ